รถมอเตอร์ไซค์ที่หลายคนรอคอยกลับมาอีกครั้งอย่างมีสไตล์และความดุดันที่มากกว่าเดิม Suzuki Bandit 250 รุ่นปี 2026 ทำให้สายซิ่งสาย naked และแฟนๆ รถค่ายซูซูกิรู้สึกตื่นเต้นทันทีที่เห็นดีไซน์ใหม่ที่ผสมความคลาสสิกยุค 90 กับเทคโนโลยีสมัยใหม่แบบลงตัวสุดๆ ตั้งแต่แรกเห็นก็สัมผัสได้ถึงความเป็นรถที่เกิดมาเพื่อสนองความต้องการของคนชอบขี่แบบมันๆบนท้องถนนแต่ก็ยังคงควบคุมง่ายและใช้ชีวิตประจำวันได้ดีรุ่นนี้เหมือนเป็นการชุบชีวิตตำนาน Bandit ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งพร้อมเสริมพละกำลังและความทันสมัยที่ตอบโจทย์ยุคใหม่แบบเต็มๆ เมื่อได้ลองเดินเข้ามาดูใกล้ๆสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือเส้นสายของตัวรถที่ให้ความรู้สึกดิบๆสปอร์ตแต่ก็มีความเนียนตาและมีมิติมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ทรงกลมที่ได้รับการปรับดีไซน์ให้สปอร์ตขึ้นแต่ยังเก็บกลิ่นอายความคลาสสิกทำให้ Bandit 250 ยุค 2026 ดูมี character มากกว่ารถ naked ในตลาดหลายรุ่นโคมไฟหน้าให้แสงสว่างคมชัดเวลาเปิดตอนกลางคืน คือเท่มากราวกับเป็นดวงตาของนักล่า ท่อไอเสียทรงสปอร์ตดีไซน์ใหม่ช่วยให้เสียงเครื่องฟังดูแน่นขึ้นแต่ไม่ดังจนเกินไป ทำให้คนฟังรู้สึกถึงพลังของเครื่องยนต์ 4 สูบ 250 ซีซีได้แบบชัดเจนตั้งแต่สตาร์ทครั้งแรก ในเรื่องของเครื่องยนต์ซูซูกิยังยึดเอกลักษณ์เครื่อง 4 สูบในพิกัด 250 ซีซีที่หลายคนโหยหาเสียงหวานแบบ 4 สูบพร้อมรอบจัดๆที่เหมือนจะร้องตอบสนองทุกครั้งที่บิดคันเร่งรุ่น 2026 ปรับจูนใหม่ให้รอบต้นลื่นขึ้นรอบกลางดึงต่อเนื่องและรอบปลายไหลแบบยาวๆเสียงตอนลากรอบคือเป็นเอกลักษณ์เหมือนเสียงพายุหมุนเล็กๆในท่อเครื่องยนต์ถูกออกแบบให้ประหยัดขึ้นกว่าเดิมแต่ยังคง character เดิมที่ทำให้สายซิ่งต้องยิ้มออกทุกครั้งเวลาบิดออกโค้งหรือเร่งแซงบนถนนยาวๆเหมือนซูซูกิรู้ดีว่าคนรัก Bandit ต้องการอะไรเครื่องจึงถูกปรับให้มีทั้งความแรงความ smooth และเสถียรในการเดินทางแบบครบถ้วน เมื่อทดลองขึ้นคร่อมตัวรถให้ความรู้สึกพอดีไม่เตี้ยจนเกินไปและไม่สูงจนทำให้คนตัวกลางๆขี่ลำบากท่านั่งถูกออกแบบให้สนับสนุนการขับขี่นานๆโดยไม่ปวดหลังเบาะนั่งนุ่มกว่าเดิมเล็กน้อยแต่ยังคงให้ความรู้สึกกระชับไม่ยวบทำให้ควบคุมรถได้ง่ายขณะเข้าโค้งหรือสนอารมณ์หลบรถในเมืองแฮนด์เป็นแบบกว้างกำลังดีช่วยให้คุมรถมั่นคงมากขึ้นเวลาเลี้ยวหรือพลิกซ้ายขวาให้ความรู้สึกคล่องแบบ naked สายสนุกน้ำหนักรถถูก balance ใหม่ให้เบากว่าเดิมทำให้ได้ feel ขี่แบบสบายในเมืองและสนุกเวลาออกทางไกล ระบบกันสะเทือนก็เป็นอีกอย่างที่ซูซูกิปรับปรุงให้ดีขึ้นโช้คหน้าแบบหัวกลับ upside down ให้ความรู้สึกนิ่งเวลาเบรกแรงๆหรือขี่ผ่านถนนที่มีร่องหลุมโช้คหลังแบบปรับระดับได้ที่ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงเวลาเข้าโค้งที่ความเร็วสูงรุ่นนี้เหมือนถูกออกแบบมาให้รองรับได้ทั้งคนที่ขี่เร็วและคนที่ขี่แบบชิลๆให้ความสมดุลที่ดีมากไม่แข็งจนเด้งแต่ก็ไม่ยวบจนเสียอารมณ์การขับขี่ เรื่องของเบรกก็มั่นใจได้ด้วยดิสเบรกคู่ด้านหน้าและด้านหลังแบบดิสเดี่ยว พร้อมระบบ ABS ที่ตอบสนองไวและฉลาดขึ้นเบรกแบบมั่นใจได้ไม่ว่าจะทางแห้งหรือทางลื่น แค่แตะเบรกก็รู้สึกถึงความนิ่งและความปลอดภัย ไม่กดดันไม่ล็อกสปอร์ตแบบควบคุมได้การเซต ABS ให้รู้สึกธรรมชาติเวลาเบรกแรงๆ ก็ไม่ทำให้หน้าทิ่มช่วยให้ผู้ขี่มือใหม่ก็ใช้งานได้ง่าย ส่วนผู้ขี่มีประสบการณ์ก็สามารถเบรกแบบเทพๆได้โดยไม่มีความกังวล ในด้านเทคโนโลยี Suzuki Bandit 250 รุ่นปี 2026 มาพร้อมเรือนไมล์แบบ TFT สีเต็มระบบแสดงข้อมูลครบมากทั้งรอบเครื่องความเร็วเกียร์อุณหภูมิเครื่องยนต์อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันมีการเชื่อมต่อมือถือผ่านระบบ Suzuki Connect ใช้ดูข้อมูลรถดูเส้นทางหรือแม้กระทั่งแจ้งเตือนบำรุงรักษา ช่วยให้ควบคุมรถง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวัน ไฟเลี้ยวไฟท้ายก็เป็นแบบเลดทั้งหมดทำให้ดูทันสมัยและสว่างมากในเวลากลางคืน เพิ่มความปลอดภัยเวลาเดินทางไกล พูดถึงการใช้งานจริงในเมือง Bandit 250 ให้ feel การขี่ที่ไม่ต่างจาก naked ทั่วไป แต่ได้ความหวานของเครื่อง4สูบเข้ามาเติมเต็มความลื่นไหลของรอบเครื่องทำให้ขี่ในจราจรได้อย่าง smooth รถไม่กระชากเกียร์นิ่งมากบิดแล้วไปตามมือคันเร่งไฟฟ้าถูกปรับมาอย่างดีตอบสนองแบบคุมง่าย ไม่ delay จนรำคาญเวลาออกตัวก็ไม่กระชากเหมือนสปอร์ตไบค์ตัวแรงทำให้ผู้ขี่รู้สึกสบายและมั่นใจแม้ต้องขี่ในพื้นที่แคบๆหรือสภาพจราจรติดหนัก แต่ความสนุกจริงๆ จะมาเมื่อคุณพา Bandit 250 ออกทางไกล หรือออกถนนลู่วิ่งยาวๆ เพราะช่วงความเร็วกลางถึงปลายคือจุดเด่นของรุ่นนี้ เสียงเครื่องที่วิ่งขึ้นรอบแบบไหลลื่นทำให้รู้สึกเหมือนรถกำลังพาคุณวิ่งผ่านลมอย่างสนุกและมั่นคง รถไม่สั่นไม่ดิ้นแรงสั่นสะเทือนน้อยมากการเข้าโค้งด้วยความเร็วคือเสถียรจนคุณยิ้มออก เพราะระบบช่วงล่างและการ balance น้ำหนักทำงานร่วมกันดีมากทำให้คนขี่รู้สึกมั่นใจว่าโค้งไหนก็เอาอยู่ แถมยังให้ feel สปอร์ตแบบรถที่เป็นมากกว่าราคาที่จ่ายไป ดีไซน์ตัวถังแอร์และลายกราฟิกของรุ่นนี้ก็ถูกออกแบบให้ดูดันแต่ดูหรู มีเส้นสายโฉบเฉี่ยวตั้งแต่หัวจรดท้าย ถังน้ำมันทรงใหญ่กำลังดีจับถนัดมือ ทำให้ท่านั่งตอนขี่ดูเท่แบบนักบิดสไตล์สปอร์ต สีมีให้เลือกหลายแบบทั้งสีดำด้านที่ดูเรียบหรูสีแดงสปอร์ตที่ให้ความร้อนแรง และสีฟ้าน้ำเงินที่เป็นเอกลักษณ์ของซูซูกิซึ่งทั้งหมดมีความเงางามและเก็บงานดีมาก การประกอบแน่นไม่กองแกงไม่มีส่วนไหนที่รู้สึกว่าถูกลดต้นทุน ในด้านความคุ้มค่า Bandit 250 ปี 2026 ถูกวางราคาให้อยู่ในจุดที่จับต้องได้สำหรับสายที่อยากเข้าวงการสี่สูบแต่ไม่อยากจ่ายหนักแบบรถบิ๊กไบค์ซีซีสูง รุ่นนี้จึงเหมาะมากสำหรับผู้ที่ชอบเสียงเครื่องแบบสี่สูบแต่ยังอยากให้มีความประหยัดใช้งานง่าย และค่าบำรุงรักษาไม่สูงจนเกินไป การที่ซูซูกิกลับมาทำ 250 ซีซี 4 สูบอีกครั้งถือว่าเป็นของขวัญให้แฟนๆ หน้าเก่าและหน้าใหม่อย่างแท้จริง เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน Bandit 250 ปี 2026 คือรถที่ลงตัวมากทั้งในด้านดีไซน์ความแรงความสนุกและความคุ้มค่าเหมาะกับคนที่อยากได้รถที่มี character มีเสน่ห์ไม่เหมือนใครและให้เสียงเครื่องที่ทำให้คนต้องเหลียวหลังทุกครั้งที่ได้ยิน เป็นรถที่ขี่สนุกควบคุมง่ายดูแลไม่ยาก และยังให้ภาพลักษณ์แบบนักบิดที่เท่มากๆ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถที่มีประวัติ มีตำนานและยังให้ feeling แบบสปอร์ต 4 สูบเต็มๆ Bandit 250 ปี 2026 คือตัวเลือกที่คุณต้องลอง รถคันนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อความแรงอย่างเดียว แต่มันถูกสร้างมาเพื่อคนที่รักการขี่ รักเสียงเครื่องยนต์และชอบไลฟ์สไตล์การเดินทางแบบมีความหมายบนท้องถนนซูซูกิส่งสารชัดเจนว่าตำนานไม่เคยตาย หากยังมีคนรักอยู่และ Bandit รุ่นใหม่นี้คือเครื่องพิสูจน์ที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าซูซูกิยังคงเป็นค่ายที่เข้าใจหัวใจนักบิดตัวจริงเสมอ